สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพาฝึกทำการเข้า Login นะครับ โดยการให้แสดงโปรไฟล์จาก Facebook ของผู้ที่เข้า Login นะครับ ว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกเราก็จะทำการสร้าง Object พื้นหลังขึ้นมาก่อนนะครับ Sprite นะครับ ตั้งชื่อว่า บี จี เราก็ไปโหลดภาพ บี จี ที่เราเตรียมไว้ เมื่อได้ภาพ บี จี แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปสร้างปุ่มนะครับ insert new object sprite นะครับ ตั้งชื่อว่า บี ที login นะครับ กดปุ่ม insert แล้วก็ไปโหลดภาพปุ่ม login เราเข้ามาครับ ซึ่งจะเป็นการ Login Facebook นั่นเองนะครับ แล้วก็เราจะนำภาพนะครับ โปรไฟล์ของ Facebook นั้นเข้ามาแสดง เราก็จะสร้าง insert new object ขึ้นมานะครับ เป็น sprite นะครับ เราตั้งชื่อว่า pic profile กดปุ่ม insert นะครับ แล้วก็ไปโหลดภาพจำลองไว้ก่อนนะครับ ขณะที่ยังไม่ได้ Login นะครับ เราก็จะให้แสดงภาพนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับ เมื่อ Login สำเร็จเราก็จะให้แสดงชื่อนะครับ โปรไฟล์ของคนที่ Login Facebook เข้ามานั้นด้วยนะครับ คลิกขวา insert new object เราก็ไปเลือก text นะครับ เข้ามา ตั้งชื่อว่า txt name นะครับ กดปุ่ม insert นะครับ แล้วเราก็จะได้ text เข้ามาวางไว้ตรงนี้นะครับ ปรับแต่งตัวหนังสือให้อ่านง่ายนะครับ ในที่นี้จะใช้ตัวหนังสือสีขาว แล้วก็จัดอยู่กึ่งกลางนะครับนำ Object เข้ามาอีก insert new object นะครับ เลือกเมาส์เข้ามา กดปุ่ม insert นะครับ และ Object ตัวสุดท้ายก็คือนะครับ คลิกขวา insert new object เป็น Object ที่เป็นของ Facebook นั่นเองนะครับ กดปุ่ม insert เมื่อนำ Object เข้ามาแล้วนะครับ ตรง Facebook ตรงนี้นะครับ ถ้าเราคลิก Object ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเราจะต้องใส่ App ไอ ดี แล้วก็ App Secret นะครับ ลงไปตรงเนี้ยนะครับ ซึ่งเราจะได้ค่านี้มาจากไหนนะครับ เราจะต้องเข้าไปที่ หน้าต่าง เมนูนักพัฒนาของ Facebook นะครับ เราถึงจะได้ค่านี้มานะครับ อันดับแรกเราก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดแท็บขึ้นมา พิมพ์ developer dot facebook dot com นะครับ slash app ตามนี้เลยที่อยู่ กด enter นะครับ ก็จะเปิดนะครับหน้าต่าง Facebook for Developer ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็จะทำการนะครับเพิ่มแอปใหม่เข้ามานะครับ คลิกที่บวก จากนั้นนะครับตั้งชื่อแอปใหม่ของเรานะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อว่า Construct ทู ก็แล้วกันนะครับ Construct ทู แล้วก็คลิกที่สร้าง ไอ ดี ของแอป แล้วก็พิมพ์ข้อความที่อยู่ในกรอบที่เรามองเห็นนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่มีผลนะครับ ถ้าพิมพ์ไม่ถูกก็จะไม่ผ่านนะครับ คลิกที่ปุ่มส่งก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่เมนูการตั้งค่า คลิกลงไป นะครับ เราก็จะเห็น ไอ ดี ของแอปตรงนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อปรากฏ ไอ ดี ของแอปนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะคลุมดำ ไอ ดี ตรงนี้ คลิกขวาคัดลอกนะครับ แล้วกลับมาที่ Construct ของเรานะครับ คลิกขวาวาง ไอ ดี ของเราลงไปตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ข้อมูลลับของแอปตรงนี้นะครับ เรากดที่แสดง เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราก็จะต้องป้อนรหัสผ่านเข้า Facebook ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อปรากฏนะครับ รหัสแล้วเราก็คลิกขวาคัดลอกนะครับ จากนั้นมาที่ Construct ทู นะครับ คลิกขวาวางลงไป นะครับ นี่เราจะได้ค่า App ไอ ดี แล้วก็ App Secret ของ Facebook เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็กลับมาตั้งค่า ไอ ดี ของตรงนี้ให้สมบูรณ์แบบก่อนนะครับ โดยการเลื่อนหน้าจอลงมาจะมีคำว่า เพิ่มแพลตฟอร์มนะครับ ให้เราคลิกตรงเพิ่มแพลตฟอร์มขึ้นมา แล้วคลิกตรงเว็บไซต์นะครับ เราจะใช้เว็บไซต์ และ ยู อาร์ แอล ของไซต์นะครับ ในที่นี้นะครับ เราจะทำการทดสอบแอปนะครับ เวลาเราทดสอบนะครับ มันก็จะเป็น ยู อาร์ แอล localhost localhost ตรงนี้นะครับ อ่า เราก็พิมพ์เลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น เอช ที ที พี localhost นะครับ พิมพ์ลงไปตามเนี้ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ โดเมนของแอปตรงนี้นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า localhost ได้เลย อ่า พิมพ์ localhost แล้วคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นชื่อโดเมนของแอปนะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลสองอย่างนี้นะครับ คือเว็บไซต์กับโดเมนของแอปเรียบร้อย เราก็กดปุ่มบันทึกการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ อ่า ขึ้นว่าบันทึกแล้ว แสดงว่าตอนนี้นะครับ ค่า ไอ ดี และก็ ไอ ดี Secret พร้อมที่จะใช้งานใน Construct ทู เรียบร้อย พร้อมที่จะให้เราทดสอบนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะไปที่ Event Sheet นะครับ คลิก Add Event ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือก Mouse Next On Object Click ครับ แล้วก็เลือก Next แล้วเลือก Click Object to Shoot ถ้าไปกดปุ่ม Login นะครับ กดโอเค Done จากนั้นเราก็ทำการ Add Action ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือก Facebook Next คลิกที่ Login นะครับ Next ซึ่งนะครับตรงนี้ Permission อนุญาตนี้นะครับ จะให้เราพิมพ์ข้อความอนุญาตอะไร ซึ่งตรงนี้จะมีตัวอย่างนะครับ ว่าเราจะให้อนุญาตอะไรในที่นี้นะครับ เราจะพิมพ์คำว่า public profile ตามตัวอย่างนี้นะครับ เราก็คลิกลงไปในเครื่องหมายคำพูด pub lic underscore นะครับ profile p r o f i l e นะครับ พิมพ์ตามตัวอย่างนี้เลย จากนั้นคลิกที่ done นะครับ เมื่อนะครับ Login เรียบร้อยนะครับ เราก็จะไป add event เพิ่มตรงนี้ครับ add event แล้วก็ไปเลือก Facebook ครับ next แล้วก็ไปที่ on user login นะครับ on user login แล้วก็คลิก done นะครับ เมื่อ user login เรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำอะไรนะครับ เราก็คลิกที่ add action ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ ไปที่ Pic Profile ของเรานะครับ เราจะให้แสดงรูปโปรไฟล์ของเราขึ้นมานะครับ next แล้วนะครับเลือกไปที่เว็บก็คือ load image from ยู อาร์ แอล นะครับ เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ next จากนั้นนะครับ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ ให้พิมพ์ดังนี้นะครับ graph g r a p h นะครับ facebook com นะครับ com ครับ เสร็จแล้วนะครับ slash แล้วก็นำเคอร์เซอร์ออกจากเครื่องหมายคำพูดนะครับ เชื่อมด้วยเครื่องหมาย and นะฮะแบบนี้นะครับ แล้วพิมพ์ Facebook นะครับ Facebook dot user id นะครับ หรือจะเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ให้ลบ str ออกนะครับ ให้เหลือแค่ user id ก็พอ แล้วก็วรรคเชื่อมด้วยนะครับ เครื่องหมาย and อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เครื่องหมายคำพูดนะครับ เครื่องหมายคำพูดในนี้เราก็จะพิมพ์ slash นะครับ picture ให้แสดงรูปภาพนะครับ p i c t u r e แล้วก็เครื่องหมายทำไมหรือเครื่องหมายคำถามนะครับ type t y p e นะครับ type เท่ากับ square s q u a r e square ที่เป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ นี่คือ ยู อาร์ แอล ของภาพจาก Facebook ที่จะนำมาโชว์ในหน้า Login ของเรานะครับ จากนั้นคลิกที่ Done จากนั้นเราก็จะให้แสดงชื่อโปรไฟล์ Facebook ของเราด้วยนะครับ วิธีการก็คือนะครับ add event ขึ้นมาเลือก System Next Everything Done จากนั้นเลือก Add Action txt name Next เลือก Set Text Next นะครับ จากนั้นให้ลบเครื่องหมายคำพูดออกนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Facebook ครับ Facebook ดับเบิลคลิกเอาเลยนะครับ dot ให้เลือกเป็น full name นะครับ ก็คือให้แสดงชื่อเต็มนะครับ ดับเบิลคลิกเลย จากนั้นคลิกที่ Done นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะทำการ Login นะครับ ให้เห็นภาพและชื่อจาก Facebook ได้นะครับ เรามาทดสอบรันกันเลย มาถึงตรงนี้นะครับ เราก็คลิกที่ Login ระบบก็จะถามนะครับว่าคุณจะเข้าระบบด้วย Facebook นะครับ ดำเนินการต่อไปในชื่ออภิวัฒน์นะครับ เราก็คลิกลงไป โปรไฟล์ภาพและชื่อนะครับ ที่เป็น Facebook นั้นก็จะมาปรากฏในหน้า Login ของ Construct ทู ของเราเรียบร้อยนะครับ นี่คือวิธีการทำ Login จาก Facebook นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ